สวัสดีผมนายเซลมาได้พบกับเกม Elf story นะฮะ Funny on Website นะฮะ ก็มาจากเว็บ Newgrounds นี่แหละนะฮะ ไม่มีอะไรมากมาย โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ มันเป็นเกมที่สนุก มากเหมือนกันนะฮะ มันจะดังไปนะ โอเค ประมาณนี้ ฮาเลลูยามากเลย โอเค ไม่เกมแนวแบบ ยังไงดีวะ มันเป็นแนวแบบผจญภัยเล็กน้อยแล้วก็ค่อนข้างกวนตีนนิดๆนะฮะ ประมาณนี้ อะไรวะ ไอ้นี่เป็นใครวะเนี่ย น่าจะเป็นเด็กติดเกมคนหนึ่ง ค่ะ อะไรวะ ฟิกเกอร์ อ๋อ เยส ไม่ใช่คนแล้ว <laughs> ไม่ใช่คนแล้ว แม่งเก็บของเยสด้วย เปิดสิ โอ้ เอาสิ เอาสิ ได้อะไรวะ ได้ชุดแฟนบอย hoodie กำ อือหือ มีแปลงร่างแล้วนะมึง มึงขึ้นที่เร็วๆสิวะ โอ้โห แอดวิน you have been chosen by the god of all completed lay before you กูได้ถูกเลือกไว้ อ๋อ ดูหน้า หน้าแม่งแบบ Will you proceed forward to start Nah, let's do it. What who are you? Let's go kick it. โอเค ใครวะเนี่ย ไปดิ ไปดิ รออะไรอะ เพื่อ โอ้ นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยนึกไม่ออกแล้วเนี่ย เรามา escape ยังไงวะเนี่ย หักกิ่งก้านใบไม้หาดีก่อนกัน เหรอ แล้วก็ไปตีของใช่ไหม นั่นไงกูว่าแล้ว ให้ต่อ มันต้องมีทางสักทางใช่ไหม ผมว่าเนี่ยมันต้องมีรูสักรูสักรูหนึ่งแหละแป๊บนึงนะ มันต้องมี ความลับบริเวณแถวนี้ต้องซ่อนอยู่แน่นอน ไม่งั้นเขาคงไม่ให้เราทำนี่หรอก เยี่ย ปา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  ไปไขกล่องเลยละ ได้แล้วบ้างเนี่ย You find the chicken seven head เออ แค่นั้นปาปาปาไม่มีอะไรไปทำละปาเถอะ ให้ตายดิ เอาสิมาเลยเข้ามา อ้อ เยส แค่นี้ อะไรวะ โห โอ้โหกูนี่กูต้องเก็บทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้จอดมากปะลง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  ลงล่างจะเจออะไรไหมเนี่ย อ๋อมีหลุม มีหลุมหนึ่งอัน เออ เย่ ได้ของแปลกๆมาอีกแล้ว เอ้ยเฮียทันสัตว์เกือบไปละ อือหือ โหดร้ายและทารุณ อะไรวะ อะไรวะ ทาเกน ทาอะไรเกนคือเฮียอะไรวะ อ้าวเฮียอะไรอ่ะ เออ ไอ้เฮียมันคืออะไรอ่ะ เออ เอิม เอิม เอิมมันคืออะไรเนี่ย เอิมมันคืออาวุธใช่ไหม เออแค่นี้แหละ อะไรวะ <laughs> กดอะไรยักหนาวะเนี่ย อ่า อันนี้เราตรงไปข้างหน้าใช่ป่ะ เราต้องไปทางนี้ป่ะ ลองไปข้างในดูกัน Hopper Office Shop สวัสดีครับ โอ้โห ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย Greeting อันนี้แพอร์ตไอเฮนรี่คิวคิว เชียร์ใครวะเนี่ย Oh well you certainly come to the right place. Take a look at my item and see what you like to take along with you on your journey. ราคาอะไรวะ แล้วอะไรอีก So back take my money nah I will pass. เทรนเหรอเทรนที่อะไรเดี๋ยว เทรนเทรนเทรน โอเค ขอเราครบแล้ว อุ้ยเฮียเกือบไปแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะฮะที่ผมไม่อาจสามารถทำให้คุณเห็นฉากของคนโหดได้นะฮะ เพราะว่ามือผมมันไวเกิน อาจจะได้เห็นเร็วนี้แหละ ฮะ What a business you have โมเสสนายทำอะไรบ้างอะไรเดี๋ยวฉันไม่ให้แกผ่านเข้าไปหรอก โอเค I'm so sorry sorry do you will be no actually you gonna be <laughs> you die kiss <laughs> sorry ฮะ นายแต่นายต้องไม่สิ นายต้องปกติ อาย นายถึงตัวตายยัง เจ้าเด็กน้อย โอ้โห critical hit โอ้โห โหดร้ายเลยไปละ โอ้โห แม่งออกมาจากไหนวะ ไม่น่ามีอะไรสักอย่างแถวนี้แล้วแหละ โยนเลยเหอะพี่ถ้าโยนขนาดนั้นนะ เรียบร้อย เราจะง่ายดายขนาดนั้น ไอ้แหละ เอ้ย ไม่ทัน เอื้อ กำ เอาใหม่ เอาไงดี เอาไงดี แค่นี้ อะไรวะ เราคลิกตั้งนานไอ้สัตว์เอ้ย ลูกนี้น่าโยนบอมไปดีกว่า โอ้ กำ ว้า กำ ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยว เอามาก่อนนะ เฮียพัตเทิร์น อ้ว กำ เออ เออ หัวขาดไปเหอะมึง จบยัง เย้ จบแล้ว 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 โอเคฮะ ก็น่าพอแค่นี้แหละ <laughs> มันนิดเดียวเองนะฮะ เกมนี้เป็นเกมนิดเดียว แต่ว่าคุณต้องมือเร็วนิดนึงนะฮะ โอเค เจอกันครั้งหน้าผมเพราะผมนายซีเหมือนเดิมนะครับ